บางคนสงสัยว่าแล้วสลากอย่าง L6 แตกต่างกับสลากธรรมดาที่ผ่านมาอย่างไร ความได้ลุ้นอีกอย่างหนึ่งของสลากแบบ N3 นั่นคือรางวัลไม่ตายตัว ถ้ามีคนซื้อเยอะ รางวัลยิ่งสูง ถ้ามีคนถูกเยอะ ตัวหารก็เยอะ รางวัลก็น้อยลง ปัญหาการขายสลากกินแบ่งเกินราคาเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลกำลังแก้ปัญหากันมาอย่างต่อเนื่อง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าสลาก 80 บาทที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มีเพียงร้อยละ 22 ของจำนวนสลากที่ขายอยู่ในตลาดทั้งหมด 100 ล้านใบ ตีไปก็ประมาณ 22 ล้านใบเท่านั้นเองซึ่งอยู่ในระบบสลากดิจิทัล 80 บาท จำหน่ายผ่านทางแอปเป๋าตังที่เราใช้กันนี่แหละครับ และอีกส่วนหนึ่งก็ไปจำหน่ายตามตัวแทนที่มีอยู่พันกว่าจุดทั่วประเทศ ความคืบหน้าล่าสุดคือสลากออนไลน์ที่เราซื้อกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็นสลาก L6 ซึ่งเขาจะจำหน่ายเต็มรูปแบบวันที่ 17 กันยายนนี้แล้วก็ไปออกรางวัลในงวดที่ 1 ตุลาคม 2566 แล้วอีก 1 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเพิ่มปริมาณสลากดิจิทัลเป็น 30 ล้านใบครับ ซึ่งทางสำนักงานสลากเขาก็เชื่อว่าถ้าหากประชาชนเข้าถึงสลากดิจิทัล 80 บาทได้มากขึ้นเนี่ย ราคาหน้าแผงมันก็จะลงมาเท่ากับ 80 หรือว่าใกล้เคียง 80 บาทที่ทางรัฐบาลนั้นมีช่องทางในการจำหน่ายครับพูดถึงลักษณะของสลาก L6 กันนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วก็มีลักษณะใกล้เคียงกับสลากดิจิทัลแบบที่เราซื้อกันอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละครับ คือก็จะมี 6 หลักนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 000 000 ไปจนถึง 999 999 จำหน่ายชุดละ 1 ล้านฉบับ ส่วนหนึ่งก็จำหน่ายผ่านผู้ค้าสลาก อีกส่วนหนึ่งก็จำหน่ายผ่านสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังหรือว่าผ่านเครื่องจำหน่าย บางคนสงสัยว่าแล้วสลากอย่าง L6 แตกต่างกับสลากธรรมดาที่ผ่านมาอย่างไร ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างครับ แล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบกับคนขายแล้วก็คนซื้ออย่างเราด้วย เพียงแต่ว่าเป็นการปรับระบบการทำงานของสำนักงานสลากเขาให้คล่องตัวมากขึ้น อย่างเช่นถ้ากรณีในอนาคตอยากจะมีการเพิ่มปริมาณการจำหน่ายสลากดิจิทัลเขาสามารถเพิ่มได้เลย โดยไม่ต้องไปลดสัดส่วนการจำหน่ายสลากแบบใบครับ ส่วนรางวัลนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ รางวัลที่ 1 หรือว่ารางวัลแจ็คพอตก็ 6 ล้านบาท ลดหลั่นกันมานะครับ รางวัลที่ 2 3 4 5 เลขท้าย 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้าย 2 ตัวมีเหมือนเดิม แต่ถ้าสลากแบบ L6 จำหน่ายไม่หมด อันนี้รางวัลจะลดลงตามสัดส่วนนะครับ สมมุติไม่มีคนถูกรางวัลที่ 1 ในงวดนี้ เงินรางวัลก็จะถูกนำไปเป็นรายได้แผ่นดิน ไม่สมทบในงวดถัดไปนะครับสำหรับ L6 อีกส่วนหนึ่งนั่นคือสลากแบบ N3 ที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหวยราคาแพงได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือหวย 3 ตัวนั่นแหละนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เลข 000 ไปจนถึง 999 และมี 4 รางวัลนะครับ รางวัล 3 ตัวตรง 3 ตัวสลับ 2 ตัวตรง และรางวัลพิเศษ ที่สำคัญคือเราเลือกเลขที่จะซื้อได้เอง แล้วก็ซื้อได้ไม่จำกัดจำนวน เห็นเพื่อนซื้ออยากซื้อตามเพื่อนซื้อได้ หรือว่าเมื่อคืนเพิ่งนอนฝันก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับสำหรับสลากแบบ N3 และความได้ลุ้นอีกอย่างหนึ่งของสลากแบบ N3 นั่นคือรางวัลไม่ตายตัวนะครับ ถ้ามีคนซื้อเยอะรางวัลยิ่งสูง แต่ถ้ามีคนถูกเยอะตัวหารก็เยอะรางวัลก็น้อยลง ที่สำคัญรางวัลยังสามารถทบได้ เช่น ถ้างวดนี้ไม่มีคนถูก 3 ตัวตรงเลย รางวัลที่จะต้องถูกจ่ายใน 3 ตัวตรงนี้จะถูกนำไปทบในงวดต่อไป แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ทบได้งวดเดียวนะครับ ถ้างวดถัดไปไม่มีคนถูกอีกเนี่ย ก็จะถูกนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน เนื่องจากหวยใบหนึ่งราคา 80 บาทนะครับ 60% จะถูกนำไปเป็นเงินรางวัล 23% จะถูกนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน และ 17% จะเป็นค่าบริหารจัดการครับ แล้วสลากแบบ L6 กับ N3 จะเริ่มจำหน่ายวันไหน สำหรับ L6 นะครับ จะเริ่มจำหน่ายวันที่ 17 กันยายนนี้ ออกรางวัลในงวดที่ 1 ตุลาคม 2566 ส่วน N3 ตอนนี้เขาอยู่ในระหว่างการพิจารณารูปแบบวิธีการจำหน่ายนะครับ แต่ราคาในการจำหน่ายเนี่ยเบื้องต้นทางสำนักงานสลากบอกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20-40 บาท ช่องทางการจำหน่ายอาจจะจำหน่ายผ่านทางแอปเป๋าตังเหมือนเดิม หรืออาจจะเพิ่มเป็นแอปใหม่ขึ้นมาอีกแอปหนึ่งสำหรับเดินเร่ขายจำหน่ายได้ รวมไปถึงการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของตัวแทนจำหน่ายกำหนดจำนวนที่สามารถจำหน่ายได้ว่าเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดนี้คาดว่าปลายปีนี้เขาจะออกมาชี้แจงให้ทราบถึงความคืบหน้าและก็ความชัดเจนนี้ และสลากแบบ N3 ก็จะพร้อมจำหน่ายในช่วงประมาณไตรมาสที่ 2 ของปี 67 หรือราวๆเดือนเมษายนของปี 67 นั่นเองก็รอติดตามกันนะครับ และนี่ก็คือแนวทางการแก้ไขปัญหาสลากราคาแพงของทางรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็จะต้องดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อที่เพิ่มช่องทางรวมถึงโอกาสในการเข้าถึงสลากที่เป็นธรรมให้กับประชาชนต่อไปครับ